เขาอยากได้กล้องวงจรปิดที่ติดในรถ
อืม
มาร้านที่สามแล้วค่ะ แล้วก็ คนเจ้าของร้านน่ะ แต่ละร้านที่มาเขาไม่สามารถอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วหนูก็เป็นไกด์ให้หนูบอกว่าหนูเพิ่งจะเรียนภาษาอังกฤษได้แค่อาทิตย์กว่าๆแล้วจะให้หนูเข้าใจทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หนูบอกอย่างนี้
เออ คุณต้องเข้าใจหน่อย
เขาบอกว่า เขารู้จักหญิงแล้วก็เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เท่าเธอ เธอพูดภาษาอังกฤษได้ดี ได้ดีแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้หนู
อ่า
ใช่เหรอฉัน
เห็นไหม ถูกชมขนาดนี้ถือเยี่ยมภูมิใจเด้อ
หนูก็เลยว่า เออ เออที่เรียนมามันก็ทำให้เราขึ้น ก็ดีใจ
ครับ ดีดีดีอย่างนี้คือมันมีความสุขนะมันภูมิใจตัวมันภูมิใจที่ตัวเราสามารถเอาชนะมันได้ในระดับหนึ่งอ่ะเออมันถือว่าโอเคนะเออมันเป็นความภูมิใจที่ซื้อขายไม่ได้อะอ่ะซื้อขายไม่ได้นะแบบเนี้ย
พอ ค่ะ
เราสามารถแบบ จากที่ไม่เคยทำได้แล้วเราทำได้อะมันก็โอเคนะแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ
ประมาณมันก็ลดลงค่ะอาจารย์
มันค่อยๆอืม อะไรมันก็ลดลงหมดแล้วเพราะเรามีความรู้ไง Do you นะครับ Do you like อ่า papaya salad papaya salad Do you like papaya salad
Do you like
คุณชอบไหมคุณชอบ
Papaya?
papaya salad ไหม Do you like papaya salad ถ้าไม่ดูก็ต้อง don't don't you like papaya salad คุณอ่ะไม่ชอบ
อยาก
Don't you
ส้มตำใช่ไหมคุณชอบส้มตำใช่ไหมเห็นไหม Do you like papaya salad คุณชอบส้มตำใช่ไหม
like
Yes, I like คุณไม่ชอบส้มตำใช่ไหม
Yes, I
Don't you like papaya salad ก็บอกว่า
don't.
No, I like it ไม่ไม่ไม่ฉันชอบมัน อืม
Like
I like it. I like it.
Papaya style.
No, I like it อย่างเงี้ย
Papaya.
Did you คุณกินอันนั้นไหม Did you eat Thai food คุณเคยกินอาหารไทยไหม Did you eat Thai food อ่า
ใคร
คุณกินอาหารไทยแล้วยังคุณกินแล้วยังที่ผ่านในอดีตอ่ะคุณกินอาหารไทยแล้วยังก็ยังได้ Did you eat Thai food กินแล้วยังเคยกินหรือยังเขาก็ว่า No, I will try ฉันจะพยายามต่อไปลองอย่างเงี้ย
You
Didn't
find.
you eat Thai food คุณยังไม่ได้กินอาหารไทยใช่ไหม No, I ate already ฉันกินแล้ว ate คือช่องสอง I eat, I ate, I ate already ฉันกินเรียบร้อยแล้วI ate Thai food already. I eat ไม่ได้ก็ eat eat ไปโลด eat หรือ have ก็ได้แปลว่ากิน have ก็ได้แปลว่ากิน นะครับ เห็นไหมเนี่ย will นะต่อไป will you buy the new house for me in พัทยา คุณจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้ฉันในพัทยาไหม เมื่อไหร่คุณจะซื้อไหม Will you buy
มา
Will you buy the new house for me in พัทยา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 เลยก็ได้
อยู่บ้าน
Will you buy the new house for me in พัทยา
นิว
Will you buy the new house for me in พัทยา หรือ Won't you buy the new house for me in พัทยา คุณจะไม่ซื้อบ้านหลังใหม่ให้ฉันใช่ไหมในพัทยาเนี่ย Won't you buy the new house for me in พัทยา Won't จะไม่ซื้อใช่ไหม Will you buy จะซื้อไหม Will you buy จะซื้อไหม Won't you buy จะไม่ซื้อใช่ไหม บ้านหลังใหม่ให้ฉันในพัทยาอะไรอย่าง
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you.